ได้เวลาเข้านอนแล้วนะจ้าเด็กๆ เดี๋ยวเถอะทั้งสองคน ดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมยังเปิดหน้าต่างกว้างอยู่แบบนั้นล่ะ ไปปิดได้แล้ว
แม่อะทำไมต้องมาดุเวลาผมไม่ปิดหน้าต่างด้วยเล่า
แม่จะตอบก็ต่อเมื่อลูกพร้อมที่จะเข้านอนนะนะ <laughs> นิทานก่อนนอนวันนี้เป็นเรื่องของวายร้ายสุดน่ากลัว เจ้ายุงก้นปล่องตัวร้าย
ว้าว
นี่คือเจ้ายุงก้นปล่อง ผู้โปรดปรานการดื่มเลือดคนและสัตว์น้อยใหญ่ ลักษณะเด่นของมันคือ มันจะยกก้นป่องๆของมันเป็นมุม สี่สิบห้า องศา เวลาดูดเลือด แบบนี้เลย
และนี่คือยุงก้นป่องสามชนิดในไทย
คุณพ่อ
คุณพ่อ หนูตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อก็อยากเล่าด้วยนี่นะ เจ้ายุงพวกนี้พ่อทำเองเลยนะ เจ้านี่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Anopheles minimus ส่วนเจ้านี่ เฮ้ย ตั้งใจฟังไหมเนี่ย
<laughs> เสียใจด้วยนะพ่อ ลูกชอบเรื่องของแม่มากกว่า
เรื่องของพ่อน่าเบื่อ
แล้วทำไมเราต้องกลัวเจ้ายุงพวกนี้ด้วยล่ะคะ
นั่นเพราะว่ายุงก้นปล่องเป็นพาหะของโรคไข้มาลาเรียยังไงล่ะจ๊ะ
พ่อก็เคยป่วยมาแล้ว ตอนนั้นอ่อนแรง มีไข้ นอนสมไปหลายวัน ดีที่เข้ารักษาได้ทัน ถ้าใครเป็นแล้วรักษาไม่ทันแล้วก็ ถึงตายได้เลยนะ
แย่จัง แล้วเจ้าพวกนี้มันมาจากไหนฮะเนี่ย
นี่คือปราสาทแสนสุขของเจ้ายุงตัวร้าย ประกอบด้วยดินแดนสุดเหมาะสมสำหรับการเพาะพันธุ์ อย่างเช่น ป่าตีนเขาแสนเงียบงัน ที่พักแสนสงบของพวกมัน สวนยางสุดลึกลับ ที่มีสายตานับร้อยคอยจ้องมองหาเหยื่อ และสุดท้าย ธารน้ำใสไหลช้า ที่ปลอดภัยสำหรับที่ฟักไข่ของพวกมัน
เฮ้ย ไม่นะ มันมีอยู่ทุกที่เลยนี่นา
จริงๆ แล้วแค่บอกว่าแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก้นป่องคือไร่นาป่าเขาและธารน้ำใสก็พอแล้วนี่
หืม
ขขขอโทษครับ เชิญแม่เล่าต่อเลยครับ
เรามาดูวงจรชีวิตเจ้ายุงพวกนี้กัน เราจะแบ่งออกเป็นสี่ระยะแบบนี้ หนึ่ง ระยะไข่ พวกมันจะวางไข่ที่ดินแดนธารน้ำใสไหลช้า อีกสองสามวันก็จะฟักเป็นลูกน้ำออกมา สอง ระยะลูกน้ำ อีก แปดถึงสิบ วัน เจ้าตัวดุกดิกดุกดิกพวกนี้มันจะทำการลอกคราบเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวโม่ง สาม ระยะตัวโม่ง มันจะใช้เวลาอีก สองถึงสาม วันเพื่อลอกคราบกลายเป็นยุงพร้อมที่จะบิน สุดท้ายคือระยะตัวเต็มวัย พวกมันจะออกล่าดูดเลือดกิน ว้า ยามพลบค่ำ เจ้ายุงผู้หิวโหยก็ตรงไปที่บ้านคน
ไม่นะ
ไม่นะ รีบปิดหน้าต่างเร็วเข้า
รีบปิดหน้าต่างเร็วเข้า
และนี่คือเหตุผลที่แม่คอยดุเวลาต้าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ยังไงล่ะ แล้วเราจะป้องกันมันจากทางไหนได้อีกล่ะฮะ นอกจากปิดบ้านให้มิดชิดเวลากลางคืน การนอนในมุ้งชุบยากันยุง หรือใส่เสื้อผ้ามิดชิด สีสว่างแบบที่พวกหนูใส่ในตอนนี้ และการทาโลชั่นกันยุงก็ป้องกันได้ดีมากๆแล้วล่ะ
ฮิฮิ
เอ๊ะเอ๊ะ
ตายซะ เจ้ายุงตัวร้าย ฟิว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 
ไม่นะพ่อถูกยิงแล้ว